สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูความคืบหน้าของการสร้างบ้านของเรานะครับ หลังจาก อี พี ที่หนึ่ง อี พี ก่อนนะครับเรามาดูสถานที่นะครับตอนนี้สังเกตได้ว่าก็จะมี ผู้รับเหมาได้นำอุปกรณ์นะครับในการก่อสร้างบ้านของเราเริ่มมาตระเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะมีหลังคาโครงสร้างเหล็กต่างๆนะครับ โครงคานนะครับเหล็กก่อสร้างนะครับแล้วก็แทงน้ำนะครับท่อ มาเริ่มวางละเดี๋ยวเราลองมาดูพื้นที่บ้านของเรานะครับ ในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับพื้นที่ของบ้านนะครับก็อยู่ที่หกสิบตารางวานะครับ ก็มีการขุดนะครับ ขุดเสาตอหม้อไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้า ของบ้านเรานะครับ สังเกตได้ว่าแต่ละหลุมเนี่ยครับผมนับดู มีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดหลุมนะครับ แต่ละหลุมกว้างมากนะครับ ก็หวังว่า สักประมาณสองเดือนกว่าไม่น่าจะเกินสามเดือนนะครับ บ้านของเราก็คงจะเสร็จเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราจะมาดูกันต่อนะครับว่ามีความคืบหน้าแบบไหนนะครับ ช่วงระหว่างนี้ก็ ทางช่างทางทีมงานก่อสร้างเขาก็ ขุด ตอหม้อไว้นะครับเพื่อทำการหล่อ นะครับเสาขึ้นโครง นะครับ ลงเสาต่อไปนะครับ